เกี่ยวข้าวบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนเนาะ สบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ย มานี่ บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยออกมาข้าง ออกมาให้มานา มาเล็มเขา เขาที่ว่า มันบ่สุกหั่นแหละเนาะ บาดนี้มันสุกเราก็เลยออกมาเล็ม อันนี้จนสิหล่น บ่ได้ออกมาไก่เลย นี่ บ่ได้ออกมาไก่ น้ำยังบ่ได้บกได้นี่ น้ำยังบ่ได้บกพี่น้องเอ้ย โค เขาก็มีแต่ห่วงใหญ่ๆนั่นที่ว่าเนี่ย สิปะก็เสียดาย เพราะว่ามันยังลายอยู่เด้ เนาะนี่เด้ เขาคนละแนว เดี๋ยวเขามาเกี่ยว น่าจะมาไกลๆเนาะ มันสิแล้วอยู่บ่เนี่ย ยันบ่แล้วหลายกว่าเด้อ มันบ่ได้หน่อย
ยังบ่แล้ว
นี่แหละ โอ้
เกี่ยวนี้ สบายดีพี่น้อง แล้วบ่แล้วกับผู้เฮือน สบายดี มันสับเกี่ยวได้
เอาไปเกี่ยวตัวนั้นก่อน เกี่ยวให้นะ
อะไร
นี่ ก้อนให้ก้อนใหญ่ มันก็เกี่ยวแล้วเลย นี่
ใครแต่มันลม มันแดดอยู่มันหักแดดลมนะมันบ่ฮ้อนพี่น้อง พอเฮ็ด คันแดดบ่มีลมแล้วอบมาโอ้ย เติมพลังก่อนกินหมากสีดา บ่ทันได้กินข้าวเที่ยง2 โมงเลยนะ2 โมง 3 โมงมันบ่อยากข้าวมันเมื่อยเพลีย แต่บ่สบายบ่อยากข้าวนะ หักบืนออกมาได้นี่ ผู้เกี่ยวผู้มัดหรอวะ
เกี่ยวพวกมัน มันบ่แล้วเดี๋ยวเขาเบิ่งคักไปนะ มันบ่แล้วมันจะเกี่ยวไว้สื่อเลย
เป็นหยัง
เขาบ่ได้หน่อย
ฮะ
ไอ้ที่ว่าสิแล้วติ
อืม
โอ้ยอย่าไปว่า
เขาออกมาสวยปวดบ่
ว่าขันออกมาแต่เช้าบ่เรือได้
อืม อันนี้มันบ่แม่นเกี่ยวคอยเกี่ยวมื้อนั่นล่ะวะ
อะไร
มันเกี่ยวที่เราเกี่ยว
โบราณบ่มันบ่เขาบ่
บ่
มีสองอันเอามา
มาหลงแท้ เอาเกี่ยวหัวเข่าโอ้ย เกี่ยวเข่าบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ตามบอก มาดว่างก่อน ยังไม่ได้ย่างขึ้น ปิดกล้องกันดิ ปิดกล้องก่อนก็ได้
เกี่ยวสองคนได้พี่น้องเอ้ยเหมือน บ่เกี่ยวหลายคน โอ้ เบิ่งเอานะ เกี่ยวบ่เข้า
มันเหมาะสมเห็ดเขาง่ำ หน้าแบบนี้ไหมเพราะว่าเขาเปล่งน้ำบ่ตกเลย มันต้องใส่ถ่อนะขนาด
คนมันดีให้เหมาะสมจัง หากระตกอาทิตย์หนึ่ง
บ่ห้าวปิดกล้อง ขอโทษขออภัย ภาพที่บ่เหมาะสมนี่ไปตัดออกเลย
อันฮอดคือเลยเหรอ ต่อแล้วนี่
คือลมกว่าเก่าเนาะ
ลมใช้บ่ได้ลงมาจากที่
พี่ละกล่องนะ ฮะ ถ่ายไพ่บาน ถ่ายตัวเพื่องสิ
บ้าที่เห็นเจ้า ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไข่ค่ำลงแรงแต่เป็นสิตกดินเลย พอแล้วดอก ทีเดียวมันหน่อยบ่หน่อยจักดิ โห ทีเดียวไปนะแม่นบ่เลย สิได้อยู่เป็นประมาณรถไถหนึ่งพอแหละเขานี่ สิถิ่มก็เสียดาย เพราะว่ามันงามเลย เอาหน้านี่นี่เด้อ ป้าตอกอยู่มันนี่ลืมเลย พอดีละหมัดมาอื่น
นะฮะก็เอาขึ้น
ไปดิ
ใส่หน้าเป็ดๆอยู่
ปลาซิวก็หลายหลายพี่น้อง
เมื่อก่อยกินแซ่บๆอยู่
อากู มันอยากจะตีขุม ขึ้นอยู่กับผู้หมัก ผู้หมักนี่ก้อยใส่หมดแดง เห็นบ่
เดี๋ยวมันแดงใส่มากอกแล้วเฮ้ย
แซ่บ
แซ่บแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าพากิน
กินดิบ กินดิบ ไม่ได้กินซุป
ดิบก็แซ่บขัวเอาก็แซ่บเลย
<laughs>
แต่ว่ากินดิบมันสิได้รสชาติกว่า
น่ะ อันเดียวกับร้อยแล้วนะ FC เพิ่นก็ว่า พ่อแม่พากินแบบนี้มันบ่ตายดอก ของหมัก พ่อแม่พา
ให้มันตายโลดมันบ่ตายดอกพี่น้องเอ้ย แต่มันสิสะสมแล้วมันก็สิแทรกซ้อนหั่นนะ เนาะ ถ้าว่าร่างกายแข็งแรง
ก็บ่เป็นหยัง
ถ้ามีภูมิต้านทานที่ว่าแข็งก็บ่เป็นหยัง
พูดแหละมันถาซ้ำเติมบัดเดียว
ซ้ำเติมมันเทียบบัดเฒ่าพู้น บัดเฮาลงพุ่น
อย่าว่านะบ่เฒ่าซ้ำนะ คือมื้อนี่นะ
บัดร่างกายอ่อนแอพุ่นร่างกายอ่อนเพลียพุ่น
ไปทำให้ถึงกันแบบว่ามันสิมาแบบ ส่วนมากนะกินดิบเนี่ยสิเป็นแต่โรคตับบานเฮาเลยพี่น้อง มะเร็งตับ
มะเร็งตับ
มีแต่มะเร็งตับคนที่กินดิบนะ
เลี้ยงตับอย่างเดียวคู่มือนี่นะ
แต่ว่ารุ่นลูกชายนี่คือสิบ่เป็นดอก มะเร็งตับนะ เป็นโรคอย่างอื่นได้ มะเร็งตับนะบ่มี เพราะว่า เขามีอัน วัคซีนป้องกันเลยเด้ รุ่นเฮาบ่มี รุ่นเฮาบ่มีแล้วก็ มีแต่ตายอย่างเดียวเลย
หลายโรคโพดรุ่นเฮาน่ะ มีถูกโรค เพราะไม่มียาไม่ได้รับยา
วัคซีนบ่ได้ฉีดบ่ได้ซัก
บ่ได้ซักได้ฉีดแหละเพราะว่าได้อยู่ในเฮือน
อีกอย่างก็คือสิบ่มีแล้วจ้ะ พ่อแม่ก็บ่อยากเอาไปซักดอก สงสารลูก
บ่มีบ่มี
คนมาก่อนได้นี่ นี่สิบ่มี ไปซักมันหายในกระยา
รุ่นคอยเกิดบ่มีดอก
โอ้ยเขามาซักแน่น เป็นหวัดนะเด้ โปลิโอปิโอเขามาซักได้ แต่ว่าคอยนะบ่ไปซัก มาซักมาหยอดเด้ กันโรคนั้นโรคนี่เขามาซักให้ในบ้าน บ่มีเลย แต่ว่าพ่อแม่บ่พาไปซัก เจ็บ อย่าลูกหาย อย่าลูกอันหาย สงสารลูก แต่ก็อย่า
อันนี้ซักนะบ่เคย มีแต่หยอดนะเคยอยู่ แต่จำได้บ่เคยไปหยอดนะ
เออ ซักให้ละ
ถ้าหยอดยาสิช่างไห้ดอก โอ้โห เดี๋ยวมาจำอยู่ทางสิเอามา
กำนั่นทุกใช้เลย คนที่ซักกระเพาะเขาอีกซัก เป็นหมอประจำบ้าน นี่ได้ เนี่ย ประจำหมู่บ้าน นี่มันเป็นอะไรเนาะ มันออกแสงเลย
โชคดีได้เกี่ยวข้าวสองรอบทุกปี มานข้าวอันนี้ เกี่ยวข้าวสองรอบ มานอีหลีข้าวปี
บัดมาซ้ำอีกสองคน มันที่ได้เขาเกี่ยวเขาสามบอกให้ดู นี่ให้นกละบาด เกิดขึ้นใหม่ด้วย อาหารนกละบาด
นี่ว่าลูกมัน
ลูกยัง
ลูกเขาเหรอ
บ่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาที่ไรละบาด โอเคพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้จบคลิปไปส่ำนี้เนาะ สิเกี่ยวให้แล้ว จักสิแล้วหรือบ่ แล้วค่ำแล้วก็สิเมือแล้ว มื้ออื่นพุ้นได้สิมาซ้ำ กับมันบ่แล้ว นี่เขามันสิเกิดอีกทีหนึ่ง ลูกเขาเขียวเบิดเลย ไฮ่ลุ่มแห้งเขียวค่ะ มันเกิดขึ้นใหม่เด้ เพราะว่าน้ำมันยังบ่บกพี่น้องเอ้ย น้ำยังหลายอยู่ มันก็เกิดขึ้นมาอีก ขอบคุณขอบคุณกับคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ คลิปนี้กับบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย พาพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวข้าว <laughs> เบิ่งธรรมศาสตร์อยู่นา หญ้านี่ก็ยังเขียวอยู่เพราะว่าฝนตกดีปีนี้ ไปแหละพี่น้องสบายดี
สบายดี